Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เวสเกต
เรามาทำพาสปอร์ตให้ไปกับเฌอเบ็ทเพราะเราจะไปเที่ยวแต่เรามีตังค์ให้100วันนี้
นะครับ 100แล้วพ่อยังไม่ให้เยอะจังเลยอ่ะ
ไม่คนละ50
คนละ50
วันนี้งบน้อย ไม่ได้รู้ว่าจะซื้อสตรอเบอรี่ไปหุ้นไปคุยกันเอง
เออ แล้วก็แบ่งกันกินเอง
ไม่เอา
แล้วหน้านี่มีงานของ
ไม่ต้อง
อันนั้นให้พี่ไปคนเดียว100นะ
เอาเลยโอเค ไม่ให้เฌอเบ็ทแล้วดื้อเอง
พูดจาไม่ดี
พูดจาไม่น่ารัก
ไปแล้ว
พี่ออมเล็ตไปแล้ว ดูทุกคน
คุยกับน้องก่อนของน้องครึ่งนึง
ออมเล็ตของน้องคุยกับน้องก่อน เดี๋ยวก็ดราม่าอีก
ได้บอกน้องก่อนซื้อดอกไม้ก่อนเธอซื้อดอกไม้
เออแม่อุตส่าห์ซื้อดอกไม้ให้พ่อเอ็มนะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ด้วย
เดินดูอย่างอื่นก็ได้ของอื่นเยอะแยะ
แบ่งกันสิลูก50 บาท
เอาอะไรกับเฌอเบ็ทบอกว่าทำไมไม่ได้กุหลาบก็ไปหาแฟนสิ
เออ ใช่ ก็ไปหาแฟนเอา แบ่งกันเร็ว ซื้ออะไร
เฌอเบ็ทไปชิมหมูยอก่อนก่อนอื่น
เออ ไปขอหมูยอเขาชิมฟรีก่อน แล้วก็อิ่มไม่ต้องกินข้าวแล้วอันเนี้ย
เอาไม่อิ่ม
<laughs> ออมเล็ตออมเล็ตจะซื้ออะไรก็บอกน้องก่อนนะ จะกินอะไร แบบว่าหารกันน่ะ เข้าใจไหม จะ50 บาทนะ เธอจะกินอะไร50 บาทสมัยนี้นะ ซื้อของกินยากมาก อุ้ยดูนี่ดิ น่ากิน ตังค์ไม่พอเองงบแค่50 บาท งบ50 บาทเองเธอ เธอไม่มีตังค์ออมเล็ตอุ้ยกินฟรีไหม ขอเขาชิมดิ พ่อเอ็ม ดูออมเล็ตเรียกแล้วรำคาญมากเลย
เขาจะซื้ออะไรอ่ะไปถามเขาไปดูเขาจะซื้ออะไรไปถาม
ไม่รู้ข่าว
ซื้ออะไรอ่ะ
แล้วไม่ขอมาเลย
50 บาทนะ อย่า
50 บาทพอดีเลยเลือกเอาให้ถูกต้อง
50 บาทน้องเฌอเบ็ทกินไหม กินไหมคะ
ไม่ลงหน่อย
หวานน้อยไหมหรือว่าหวานปกติ น้องเฌอเบ็ทหลบค่ะ น้องเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทกินอะไรคะ
เอาสตรอเบอรี่ปั่น
50 บาทพอดีเหรอ
เออ ให้ตังค์เขาไปแล้วใช่ไหม
เอาสตรอเบอรี่ปั่นด้วย
เราต้องมายืนตรงโน้น เฌอเบ็ทเอาอะไรคะ
สตรอเบอรี่ปั่น
สตรอเบอรี่ปั่นอีก 1แก้วค่ะ
เอาหวานน้อยนะ
ไม่เอาโยเกิร์ตไหมลูก เอาไหมหรือไม่ใส่
ใส่โยเกิร์ตมันเป็นยังไง
เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เอาไหม ไม่เอาโยเกิร์ตค่ะ ออมเล็ต อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ ไปยืนรอ
เก็บละ
ไปข้างหลังค่ะข้างหลัง ว่าซื้อให้แต่ว่าไม่ถือต้องถือตลอดงานสิคะ
เขารู้ว่ามีแฟน
เอาอยากมีแฟนใหม่เหรอ
อยากมีแฟนใหม่ อุ้ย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 
อุ้ย มีลูกดุมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอย่าทำป้าแบบนี้ไม่เอา
โอ้ยเสื้อยับเลยอ่ะ
เฮ้ยยับแม่อุตส่าห์รีด
FC ถ่าย FC หน่อย FC
ไปถ่ายรูปกับ FC ไปออมเล็ตไป
FC อยู่ป.6 FC ป.6
เหรอ ไปถ่ายรูปไหม
เด็กสมัยนี้โตสูงมากเลยนะใครของใครมะม่วงอ่ะ ฮะ เอาเลยกินมะม่วงเหรอ
เราไม่กินข้าวก่อนเหรอลูก กินข้าวก่อนไหม
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อน
เขาบอกว่าอร่อยนะ
อะไรพี่เขาบอกเหรอ
มียาพิษหรือเปล่ามียาพิษหรือเปล่า
ให้แม่อุชิมหน่อยพ่อเอ็ม
โอ้มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้หอมมาก น้องเชเบตล่ะมียาพิษหรือเปล่า
สตรอเบอรี
ข่อดูหน่อยมียาพิษหรือเปล่างบ50 บาทไม่ทะเลาะกันตอนแรกเขาจะไปซื้อสตรอเบอรี่
ไม่ทะเลาะกัน
จะเรียงไงเนี่ย
80
เลิกกินแล้วล่ะ
อันนี้สตรอเบอรี่นะได้เยอะกว่า
ก็ได้เท่ากันแหละแก้วเท่ากันอ่ะ
ยังไง เออ ขอแม่ชิมด้วย
ไม่หมายถึงแบบสตรอเบอรี่
เอาไหมหนูกิน
อืม อร่อยอ่ะ
ไม่ชอบพูดว่ามียาพิษ
อร่อยอร่อย อร่อยจริง ไป
อยากไปดูอีฟบอย
เมื่อวานมาก็เข้าเอ็มบอย ลูกจะซื้ออะไร
ไปดูเฉย
พ่อเอ็ม ลูกอยากเข้าเอ็มบอยแต่ไม่มีตังค์ พอก่อนเนาะ
ซื้อแค่นี้เข้า
เออ ทอดมัน เอ็ม เขาเห็นทอดมันแล้วก็ตกใจมากอะอะ
คนดังหรือเปล่า เวลาใครเจอชอบบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เวลาใครเห็นออมเล็ตนะชอบบอกว่าคนดังมันไม่ใช่คนดังนะเป็นคนธรรมดาคนนึงเข้ามาทักเข้ามาคุยได้นะเป็นคนเป็นคนเขินขี้เขินขี้อายเหมือนคนทั่วไปเลยไม่ใช่คนดังอะไรเลยคนเนี้ยคนทั่วไปเลย เขาก็เขิน FC ก็เขินเขา ทักเพื่อนมาทักได้ไหมถามเลยถ้าคุณมีคนรู้จักมาทักได้ไหม ได้แล้วคุยกับเขาไหม
ไม่คุยไม่ค่อยเก่ง
คือเขาโตแล้วเขาจะเขินไม่เหมือนตอนเด็กนะตอนเด็กเขาจะแบบร่าเริงหน่อยตอนนี้เขาก็โตแล้วแต่เขาถ่ายคลิปตัวเล็กเขาก็โตเป็นสาวแล้วนะครับ
ใช่
เขาจะขี้เขินขี้อายหน่อย
ตอนนี้นะเขาอายุประมาณ10 ขวบเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเนี่ยประมาณ
ถ่ายมา7 ปี
อ่ะ ก็จะ11 ขวบแล้วนะคะ อันนี้ก็เนียนกินของลูก
ถ้าเขาเก่งขึ้นเมื่อไหร่เขาค่อยเป็นสตรีมเมอร์
ใช่ เมื่อไหร่จะหยุดกินของหนู
เขาจะได้ถ่าย99 คืนในป่า
นี่ ก็เนียนกินของลูก
เนี่ยแล้วเชเบตก็จะได้เล่นด้วย
99 แหละ ไม่ได้เล่น99 แล้วไม่เบลลี่เลย
ขี้งก เลยขี้งก เอ็มไม่เอาไม่กินแล้ว เอาดูถึงทำร้าย
เอาอีกแล้วเฌอเบ็ทนี่นะ
เป็นเปรตเป็นเปรตเป็นเปรต
เออ เป็นอะไรอ่ะลูก
เป็นเปรตแน่เป็นเปรต เป็นเปรตแน่ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ
โอเคทุกคนวันนี้ก็พาออมเล็ตนะคะพ่อเอ็มให้งบคนละ50 บาทนะคะก็หาร้านที่เขาแบบว่าพอดีกับเงินที่พ่อเอ็มให้นะคะ
ไม่เอา
ก็ได้น้ำอะไรคะ มะม่วงปั่นอันนี้น้ำอะไรคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ปั่นนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพ่อเอ็มก็
ฝากกดไลค์
ค่ะฝากกดไลค์
เป็นกำลังใจให้ออมเล็ตลิงก์กันด้วยครับ
โอเคค่ะบ๊ายบา
หายแล้ว
ย นิ้วหายแล้วออมเล็ตลิงกัดออมเล็ตไม่กัดแล้วเนาะ ลิงกัดอีกไหมอ่ะอย่าให้ลิงกัดอีกนะลูกต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ